มีเพื่อนๆถามเข้ามาครับ ในกรณีที่เราทำประกันสุขภาพนะครับ แล้วยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เกิดอุบัติเหตุแบบนี้เคลมได้ไหม สำหรับประกันสุขภาพนะครับ โดยปกติจะมีระยะเวลารอคอย 30 วันเป็นอย่างน้อยนะครับ มี 30 วัน 90 วัน 120 วัน แล้วแต่โรคนะครับ การเจ็บป่วยทั่วไปก็ต้องใช้เวลารอคอย 30 วันนะครับ ยกเว้นอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุเนี่ยต้องเป็นอุบัติเหตุที่เกิดอย่างฉับพลันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเล็ก อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุใหญ่ก็อย่างรถยนต์นะครับ เราได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่าอุบัติเหตุเล็กอย่างลื่นหกล้ม หมากัด งูกัดนะครับ โดนมีดบาด แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุครับ สามารถเคลมได้ครับ เข้าไปห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเอกชนได้เลยนะครับ สรุปเลยว่าสามารถเคลมได้นะครับ ไม่ต้องรอระยะเวลารอคอย แต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับ ตรวจสอบให้ดีก่อนว่ากรมธรรม์ของคุณได้รับการอนุมัติแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้รับการอนุมัติ แค่จ่ายเงินเข้ามานะครับ แค่ทำใบเสนอราคาเข้าไปให้บริษัทนะครับ ถ้ายังอยู่ในขั้นตอนของฝ่ายพิจารณาเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ต้องให้กรมธรรม์ขึ้นมานะครับ อย่างของ FWD นะครับ จะมี SMS ส่งไปที่คุณลูกค้าว่ากรมธรรม์อนุมัตินะครับ หรือตัวแทนก็จะคอยตรวจสอบ ถ้ากรมธรรม์อนุมัตินะครับ ตัวแทนก็จะแจ้งไปที่คุณลูกค้านะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะไม่จำเป็นต้องรอเล่มกรมธรรม์นะครับ สวัสดี ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามา inbox เข้ามานะครับ ที่พี่เอประกันชีวิตได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ